สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
องค์เทพเสริมดวง
องค์เทพเสริมดวง นี้เสนอตอน
วันนี้ก็เสนอตอนร่างทรงอ่ะที่ไม่ค่อยจะเรียนรู้วิชาการ หรือเรียนรู้เกี่ยวกับ วิชาการต่างๆที่ เอาไว้สำหรับช่วยคนจริงๆอ่ะ คือ
วิชาชีพใช่ไหม
วิชาชีพไม่สนใจเยอะนะ จะทรงลูกเดียวว่ารู้ว่าตัวเองมีพลังพิเศษแต่ก็ไม่คิดจะไปประยุกต์พลังพิเศษนั้นนะเข้ามาสู่ตัวเองในที่นี้ก็คือไม่สนใจในการที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรียนรู้ตัวเองเพื่อที่จะเข้ากับสังคมหมู่ใหญ่ สังคมหมู่ใหญ่ในที่นี้คืออะไรคือ คนณโลกปัจจุบันเนี่ย ถ้าเขานับถือโหราศาสตร์อย่างเงี้ยและเราอ่ะยังไปเล่นแบบว่าเหมือนกับอิทธิฤทธิอิทธิเดชนะอยากจะให้คนนู้นมากราบเราคนนี้มายกย่องเราเนี่ยโดยที่เราไม่มีวิชาการเป็นไปไม่ได้เลยนะเพราะอะไรเพราะมันไม่มีตัวปัญญาบารมีเข้าแทรกในที่นี้ก็คือฐานวิชาณปัจจุบันที่สังคมยอมรับณเวลานั้นนั่นคือตัวสำคัญที่สุด ที่จะชี้ผลว่าร่างนั้นจะอยู่รอดหรือไม่รอดหรือว่าจะฝึกฝนตัวเองหรือไม่ฝึกฝนตัวเองนั่นคือเหตุ โดยมีท่านอาจารย์โอ้เป็นผู้กล่าวให้ฟัง
คือเรื่องของเรื่องอ่ะไอ้เรื่องวิชาการหรือว่า อะไรพวกเนี้ยนะคืออาจารย์โอ้อ่ะ
อืม อืม
จะเป็นคนชอบดูดวงมาตั้งแต่ อายุน้อยๆเลยอ่ะ
อืม
ชอบดูดวงอะไรอย่างงี้ไปเรื่อยคุณแม่เขาเห็นว่าเราเรียนจบมหาลัยแล้วเขาก็เลยส่งเราไปเรียน
อืม อืม
เรียนไพ่ยิปซี
อืม
เลขเจ็ดตัวสีฐานคัมภีร์มหาสัตตเลขนะคะแล้วหลายๆอย่างมากเลยจนทำให้อาจารย์โอ้เนี่ย เป็นหมอดูนะคราวหลังทีหลังเนี่ยหลังจากไปทำงานออฟฟิศไปทำอะไรอย่างใจคุณแม่แล้วนะคือคุณแม่เขาชอบแบบ
อืม อืม
อยากจะให้โอ้ไปทำนู่นทำนี่ทำนั่น
อืม
แบบที่มันได้เงินเดือนทุกเดือนอะไรเงี้ยอย่างนั้นน่ะ
อืมอืม
ไปเช้าเย็นกลับอย่างนั้นทุกวันทุกวันทุกวันคือมันเบื่อ อะไรรู้ป่ะไปอย่างเงี้ย โอ้โหตั้งแต่เล็กจนโตแล้วอะ
อืมเข้าใจ
เออ
เอาละเอาเนี่ย
จันทร์ถึงศุกร์อะอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่อยากทำไงจนว่าออกมาหมดเลยเสร็จแล้วตอนนั้นนะรู้ตัวเลยว่ามีอีกศาสตร์เดียวเท่านั้นที่เรา
อืม
จะเอามาทำมาหากินได้ก็คือเราไปเรียนดูดวงมาแล้วไงก็เลยตัดสินใจขอผู้ใหญ่เข้าไปทำ เอ๊ะแต่จริงๆแล้วอาจารย์ก็มี คนชักชวนมาเนี่ยให้ไปทำรายการเขาเรียกอะไรเอ้ยใช่ให้ไปทำรายการทำรายการทำด้วยแล้วก็
อืม
ทำไอ้นี่ค่ะ1900คุยสดกับหมอดู1900 1,900อ่ะ
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า1,900 1900อาจารย์ก็ไปเป็นหมอดูทางโทรศัพท์อยู่นะคะแล้วก็ดูไปดูไปเรื่อยๆก็แบบพอจะมีคนรู้จักบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าโฮโลเวิลด์ด้วยก็คือไปได้ดีเลยแหละไปแบบ ดีเลยพอถึงจุดอิ่มตัวนะคะ ร้านแบบหมดสัญญาเช่าหรืออะไรเงี้ยแยกย้ายกันไปแล้วอะไรเงี้ย เราก็มาทำของตัวเอง
คือ
นะคะ
คือผมจะเล่าให้ฟังเอาตรงๆเลยทุกวันเนี้ยร่างทรงส่วนใหญ่อ่ะเดี๋ยวอาจารย์โอ้
อืม ไม่โอะ
อาจารย์โอ้เดี๋ยวก่อน
ไม่ยังเล่าไม่จบเลย
อาจารย์โอ้เล่าไปเลยป่ะ
คือจะบอกว่าเราเป็นหมอดูมาก่อน 20 ปี 19 ปี ถึงมาเป็นร่างทรงในปีที่ 19 ที่เป็นหมอดูมา แล้วก็เนี่ยปีที่ 20 ก็คือปีนี้ก็คือ เป็นคนทรงมา1 ปีแล้วนะคะ
คือที่ผมจะเล่าต่อไปเนี้ย ปัญหามันก็คือร่างทรงที่อยู่ในยุคปัจจุบันเนี้ย จะเอาแต่อิทธิฤทธิอิทธิเดชจะให้คนมากราบการโดยที่ตัวเองไม่เรียนวิชาการ วิชาการในที่นี้คือวิชาเหมือนกับวิชาสแตทวิชาการคำนวณและเป็นวิชาการที่เกิดขึ้นจริงขึ้นจริงคืออะไรณเหตุนั้นณนาทีนั้นภายในอีก3 เดือนจะเกิดอะไรขึ้นภายในอีก7 วันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
คือคุณไม่เรียนกันคุณจะเอาแต่ทรงอย่างเดียวซึ่งถ้าคุณอ่ะไม่แข็งจริงอ่ะมันจะอยู่ลำบากอยู่ลำบากในที่นี้อะไรคุณจะเจอบททดสอบคือถ้าคนที่เขามีวิชาการทางโหราศาสตร์หรืออะไรจริงๆเนี่ยเขาทดสอบคุณเนี่ยคุณจะอยู่ลำบากอยู่ยากเพราะฉะนั้นอ่ะถ้ามีสองอย่างถ้าคุณไม่ได้พระเวทพระมนต์นะคุณไม่ได้พระเวทพระมนต์หนึ่งคุณไม่ได้วิชาโหราศาสตร์เกี่ยวกับวิชาการดูอะไรเงี้ยคุณจะอยู่ลำบากมากเพราะอะไรเพราะคุณจะเอาทรงอย่างเดียวซึ่งคนเนี่ยจะไม่นับถือเรื่องทรงอย่างเดียวแต่จะนับถือเรื่องวิชาการที่สามารถจับต้องและมองเห็นได้ใช่ไหม <coughs> อันนี้คือเรา
คือจะบอกว่าอาจารย์โอ้เป็นหมอดูมาก่อนแล้วค่อยมาเป็นร่างทรงไงมันก็เลยไม่มีปัญหาอะไรนะคะ
อาจารย์เขาก็เป็นหมอดูมาด้วยเป็นร่างทรงมาแล้วก็มาเป็นหมอดูแล้วก็มาเป็นร่างทรงเหมือนเดิมอะนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมพระพรหมาปฏิภาหายาทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายา
ตติยัม
ปิพระพรหมาปฏิภาหายาอิติสุกโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปฐวีคงคาพระพรหมมหาเทวา มิหังพรหมาจิตตังปิยังมามานาชาริตินามาพาทานามาอาอุเมกโมปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมัง ปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม ทุติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมตาติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายาปัทวีคงคาอิสราเมสิวาเทวันจามหาเทวาคามามิหัง โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโพ ตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโพ ตาติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราภ โอมสีคเนสายนามหังโอมสีคเนสายนามหังโอมสีคเนสายนามหังโอมเจ มาตากีทุรคาการีปิยังมะมะตุติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะตาติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะโอม คือ ปัญหาที่เจอส่วนมากก็คือไม่เอาวิชาการแต่อยากจะให้คนนับถือแล้วมันจะทำยังไงนะครับคุณอยากช่วยคนแต่คุณไม่เรียนรู้ใครเขาจะทำได้นะครับนะคือปัญหาก็คือแค่ขั้นพื้นฐานเนี่ยคุณต้องมีติดตัวไว้ ถามว่าทำไมคุณต้องมีติดตัวไว้ถ้าคุณไม่มีติดตัวไว้รับรองมันลำบากถามว่ามันลำบากยังไงการช่วยคนในที่นี้มันจะต้องมีศาสตร์เกี่ยวกับการดูดวงเข้ามาปะปนโดยธรรมชาติอยู่แล้วและสองมันจะต้องเข้ามาเรียนรู้เขาเรียกไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับยาแพทย์แผนไทยแผนพัฒนาทางเลือกหรือว่าอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับการช่วยคนเนี่ยคุณจะต้องเรียนรู้ไว้ถามว่าเรียนรู้ไว้เพื่ออะไรเพื่อปรับประยุกต์เข้ากับคนในยุคปัจจุบันไม่ใช่ว่าคุณจะไปอยู่ในโลกดึกดำบรรพ์จะเป็นแบบโอ้โหจอมขมังเวทเรียนวิชาอย่างน้อยมันต้องได้สักอย่างหนึ่งนะมันต้องได้สักอย่างหนึ่งหนึ่งในนั้นมันต้องได้ถามว่าได้อะไรมันต้องได้ความรู้
คือจริงๆอ่ะจริงๆเวลาเราทุกข์ใจแล้วเราไปหาร่างทรงหรือเราไปหาหมอดูเนี่ย
อืม
คือถ้าไปหาร่างทรงนะ
อืม
ร่างทรงคนนั้นมันก็จะต้องทำนายอะไรได้บ้างแหละบอกอะไรคุณได้บ้างแหละ
อืม อืม
อาจจะเป็นเซนส์ หรือมาจากเซนส์มาจาก ประสาทเขาเรียกอะไรญาณสัมผัสจริงๆแต่ว่าพวกเนี้ยค่ะมันก็เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์อยู่ดี
อืม ใช่
เพราะว่ามัน
มันเป็นการคำนวณ
เป็นการคำนวณง่ายๆแบบ
มันเป็นคล้ายๆวิชาสแตทเอาว่าตรงๆ
ใช้ดวงดาวอ่ะคุณแค่คุณรู้จักดวงดาวนะ ว่าแบบ ดาวอาทิตย์เงี้ยสีอะไรลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง อัญมณีสีอะไรอาชีพอะไรแล้วก็ สถานที่แบบไหน อะไรอย่างเงี้ยเราดูไปหมดทั้งหมด10ดาวอ่ะให้คุณรู้ให้หมดอ่ะ ไอเนี่ยแค่เนี้ย ก็ทำนายได้แล้ว นะแต่ว่ามันจะต้องไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรจะท็อปไปประมวลผลนิดหน่อย
มันมีการปรับประยุกต์คือมันต้องปรับคุณน่ะต้องปรับประยุกต์ชีวิตให้เป็นปรับประยุกต์ชีวิตในที่นี้คืออะไรคือปรับประยุกต์โหราศาสตร์ให้มันเข้ากับชีวิตคุณให้ได้ในที่นี้ก็คือคุณต้องปรับประยุกต์ว่าวันนี้ใส่เสื้อสีอะไรเป็นเดทได้สีได้มาหรือว่าอะไรที่จะทำให้ได้มาถึงตัวกระดุมพระเอาพูดตรง
อ่าใช่อย่างแบบว่าเดี๋ยวจะไป ศาลวันที่นู่นนี่นั่นอ่ะสมมติไป สมมุติจะไปวันพฤหัส
ๆอืม
นะ เราก็ บริวารอายุเดชใส่เสื้อสีฟ้าไป เสื้อสีน้ำเงินไป จะทำให้เป็นเดชหมายถึงถ้าคนนั้นเกิดวันพฤหัส นะหรือไป ศาลวันพฤหัสนะ ก็นับไปอ๋อ สีฟ้าเป็นเดชเป็นสีเอ๊ะสีฟ้าเป็นเดชเป็นสีน้ำเงินเป็นเดชอย่างเงี้ย
อืม
แปลว่าอะไรคะอาจารย์ท็อป
คือมันเหมือนกับเราไปทำอะไรเราจะได้มีอำนาจมีแบบเรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะแก้ไขมันยังไงไม่ใช่แบบไปพงไป
อืม เอาเอาง่ายๆอ่ะทำให้เรามั่นใจทำให้เรารู้สึกมีอำนาจ
อืม
ทำให้เรารู้สึกตัดสินใจอะไรได้เด็ดขาดขึ้น และสามารถที่จะทำให้เรา อะไรเขาเรียกว่า
ตัดสินใจได้
มีอำนาจอ่ะแล้วเราชนะคู่แข่งได้อ่ะ
คือทำให้เราตัดสินใจได้ว่าเราจะใส่อะไรหรือสวมอะไรหรือทำอะไรเนี่ยที่จะเพิ่มราศีให้ตัวเราเพิ่มอำนาจเพิ่มเดชแล้วทำให้ตัวเราเนี่ยรอดปลอดภัยในวันนั้นๆเอาพูดตรง
ค่ะ เดทเนี่ยไว้ใช้เวลาที่จะไปหาคู่แข่งนะ
ๆอืม
ไปสู้อะไรอย่างนี้
เป็นสีเนี่ยก็ได้เหมือนกัน
ถ้าเป็นสีเนี่ยเขาเรียกว่าคล้ายๆเสน่ห์หรือการมีเมตตามหานิยม
อืม
หรือพวกแบบว่าได้เงินอะไรเข้ามาเป็นโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสีเนี่ยคือได้ตลอดนะคือได้ มันจะได้เรื่อยๆเขาบอกว่าเวลาที่เราใส่เสื้อผ้าที่เป็นสีของวันนั้นน่ะออกไปนอกบ้านหรือว่าจะทำกิจการอะไรก็ตามอ่ะเราก็จะได้เงินด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นน่ะ
อืม
โหราศาสตร์และบางอย่างน่ะควรศึกษาควรเรียนรู้ไว้เพราะถ้าเราไม่รู้อะไรเลยอ่ะสุดท้ายอ่ะเราก็เหมือน พูดง่ายว่าเหมือนคนเดินทางในที่มืดไม่มีมีดไม่มีไฟไม่มีปืนไม่มีอะไรป้องกันตัว เดินในป่าไม่มีมีดไม่มีปืนไม่มีอะไรป้องกันตัวเราตัวเองจะแพ้เองแต่ถ้าเราอ่ะมีอาวุธป้องกันตัวเราจะปลอดภัยเอาพูดตรงๆนะ
ค่ะ
ในยุทธจักรเนี่ยยุทธจักรก็หมายถึงว่าความรู้เนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดก็จริงแต่ว่าถ้าอะไรที่เราไม่ชอบเราก็ต้องฝืนใจพัฒนาตัวเองขึ้นไปเท่านั้นเองถ้าเราทำได้มันก็ดีกับตัวเรา
จริงๆไม่ชอบดูดวงเลยเนี่ยเป็นเพราะว่าไม่เคยสนใจหรือว่าหยิบจับอะไรมาดูเลยหรือเปล่า
ประมาณนั้นละมั้ง
คือไม่เคยสัมผัสเลยหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าโหราศาสตร์เนี่ยเวลาเราเข้าไปศึกษามันเนี่ยมันจะมีอะไรที่น่าค้นหาเต็มไปหมดเลยอันนี้สำหรับคนที่ชอบนะ
อืม
เออเหมือนกันไหมอาจารย์ท็อปเห็นแบบตำราโหราศาสตร์อะไรดีๆอยากอ่านไหม
คืออะไรก็ได้ให้มันได้สักอย่างอ่ะให้มันได้เอา
อยากอ่านไหมอยากอ่านไหมอยากอ่านเนาะ
คือ เดี๋ยวอะไรก็ได้ให้มันได้สักอย่างอ่ะ ให้มันได้จริงๆอะนะไม่ว่าจะไพ่ใบหนึ่งหรืออะไรก็ได้ให้มันได้เหอะนะพอได้เสร็จแล้วอ่ะมันถึงจะอยู่รอดแต่ถ้าไม่ได้นะ กินแกบครับ
ไพ่อะต้องได้ทั้งสำรับนะคะ
อ่ะมาติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพหรือจะซื้ออุปกรณ์อย่างเช่นไพ่ยิปซีอย่างเงี้ยติดต่อสอบถามได้ที่ท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 925929261 ID รายโอสิริ15
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบพระคุณมากค่ะ สนใจบูชาเครื่องรางของขลังเทวรูป เทพพรหมเทวดาวัตถุมงคลเสียงครูนะคะ ติดต่อได้ในนี่ค่ะช่องทางนี้นะคะ
นะตามนี้ครับนะแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปนะเมตตรามหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 เอาละ สำหรับรายการในรอบนี้ ท่านอาจารย์โอ้ผู้มาเป็นประธานก็จะลาไปแล้วนะสวัสดีครับ